Click on Zombie Apocalypse.
หนึ่งอย่างเลยนะ กูมึงไม่ได้ปรับอะไรเลยรู้สึกอะไรอะไรมันยากไปหมดเลยวะ หรือว่ากูคิดไปเองหรือกูไม่ได้เล่นนานวะ
ไม่ยากหรอก จะปรับทำไมวะปกติก็เจอทุกอย่างเลยแต่เล่นกูไม่ค่อยได้เดินไปไหนไง
โปรไฟล์ผมเฟี้ยวบอ บังเฟิร์สเหรอจ้ะ ช้าจังวะ โอ้ โอ้ no oh no เอ้ยนี่เริ่มใหม่เลยใช่ไหมเล่นตัวอะไรดีวะ ทำไงจะปลดพูดได้วะ ไอ้ก่อนเล่นตัวใหม่มีสัตว์เลี้ยงเป็นหมา ตัวนี้คือเชฟ กูเล่นบีเวอร์ให้อะไหม
เออ ไม่เล่นเชฟล่ะวีเวอร์เอาไปทำอะไรวีเวอร์ภาคนี้มันไม่ได้แปลงเป็นแค่วีเวอร์นะเว้ย
เออรู้แล้วว่าอ้าวเออใช่มันแปลงเป็นเป็ดเป็นอะไรด้วยนี่หว่า
เป็นเป็ดได้แล้วก็เป็นกวางได้
เอ้ยกูเล่นตัวเดิมนี่แหละ
มีใครสนใจเล่น มีใครสนใจเล่นเวเบอร์ไหม
กูเล่นตัวเดิม
ไม่เล่นกูเล่นลูกเสือเหมือนเดิมกูเข้ามาแล้วด้วย
กูเล่นตัวเดิม
แต่เวเบอร์มันเป็นศัตรูกับหมูใช่ไหม
เออน่าจะใช่ ใช่แหละ กูเล่นตัวเดิมนะเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเจอบึงอ่ะกูสามารถทำฟาร์มได้เยอะมากกูพูดเลย
อยากเล่นตัวอะไรดีอะ พวกมึงเลือกกันอย่างอะ
เลือกแล้ว ฟาร์มอยู่ตอนเนี้ย
โอเค เอามึงเข้าไปหมดแล้วเหรอ
แต่ยังไม่ เออ
อืม
อ่ะเหลือกูคนเดียว อ่ะกูอีกแล้ว
รีบเข้ามาชุบกูด้วย
ฮะ
ชุบ
ยังไม่แตก
อะไรไม่ชุบแล้วกูปล่อยตายเลยกูอะ
ยังไม่แตก
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ตกใจหมดว่า
แค่แคมป์ไฟก็ไม่เตรียม
มาถึงตายนี่หานะหาเลยนะ
พี่หาที่เหมาะๆที่มันมีแมงมุมกับหมู กูทำเสื้อกันหนาวไว้ตั้ง3 ตัวกูไม่ได้ใช้เลยไม่ถึงหน้าหนาว อ้าว
บอก
ดิสกูหลุดเหรอทำไมเงียบ
ไม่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 ได้พูดเฉย
ไม่ไม่ เพื่อนเขาตั้งใจฟาร์มมันอยู่
พี่ดิสกูหลุด
หลุดบ้าอะไรได้ยินอยู่
ไม่ลด
อะไร
เออ
อย่ารอที่หนึ่งตีเลย
เมื่อกี้อย่างพลาดอะตอนไปตีช้างอาบิเกลมันไปตีควายเหี้ยควายมันลุม ยังเหี้ยเลย
ที่เขาไปเยอะแยะมึงจะมาฟาร์มที่อะไร
ตอนมึงมี มึงมีโอกาสเกิดแล้วก่อนกูเจอแท่นชุบ
อยู่ไหนนะกูอยู่ซ้ายบนนะ
กูก็อยู่กับมึง
กูอยู่
ไม่ว่ายหนึ่ง
กูอยู่ซ้ายประตูเลยอะทางซ้ายประตูเลยไม่ได้อยู่ข้างบน
กูมาข้างบน
ซ้ายเลยไม่ใช่ซ้ายบนซ้ายแบบพื้นที่
อ่า
ต้นสนเนี่ย
โอเคพวกเรารอดตายแล้วกูเจอทองแล้ว
มีหมูไหม
ไอ้หนึ่งเห็นหินมั้งวะไอ้พี
บอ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  ฮะ
มีหินมั้งไหม
โอ้ตามพื้นเยอะแยะ นั่นแหละ
เดินมาเดินมาไม่เห็นสักก้อนเลย
จะเอาอะไรอะ
ก็ไอพีเก็บหมดนะไอพีบอกเยอะ
เออ
ไอ้
แยะมันเก็บหมดไง
เด็กเวรเอาหิน
จะเอาอะไรอะ จะเอาอะไรอะ จะเอาขวานหรือเอา pickaxe ล่ะ
พี่เราจะอยู่ตรงไหนบอกกูมาก่อน
เอาขวานเอาขวาน
เอาไป
เราจะอยู่แถวประตูเหรอ
ไม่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  ก็หาดิหาดิ
มึงไม่นึกถึง
หาอยู่กำลังเดิ
มึงไม่นึกถึงตอน
นฟาร์มอยู่
ไม่นึกถึงตอนที่เก๊ะเข้ามาแล้วหาเราไม่เจอเหรอ
เก๊ะมันจะเล่นเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยมึงกูเจอสุสานวะเราอยู่สุสานไหมจะได้เจออยู่กับผี
โอ้เดี๋ยวหลอนตายห่า
สมองลดนะพี่สมองลดนะ
เดี๋ยวหลอน
ไม่อะบรรยากาศมันได้นะเว้ย
มีตัวกูตัวเดียวที่สมองไม่ลดอ่ะกูเป็นเพื่อนกับผี
กูก็เป็นเพื่อนกับผีกูเป็นผู้คุมวิญญาณ
เออว่ะมึงเป็นแม็กเวลนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออ
ลืมมีเฮียกรตัวเดียวมีประโยชน์
<laughs> กูแม่งเป็นผู้คุมวิญญาณ
แต่แม็กเวลสมองมันน้อยหรืออะไรมันน้อยสักอย่างอ่ะกูจำไม่ได้
เลือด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 เจ็ดเลือด 75
เลือดหรือ เลือดหรือสมอง
เลือด หัวใจ75เอง
เออเลือดโคตรน้อย
แล้วเรียกวิญญาณทีใช้เลือดเท่าไหร่วะ50แต่ว่ามันดีอ่ะมันดีอ่ะความรู้สึกว่ามันฟาร์มดีอ่ะแต่เหนื่อยตรงที่ว่า ต้องมาเก็บเฮ้ยกูเจอรังบีเวอร์ป่ะวะ เออใช่รังบีเวอร์
เลือด
ไม่สำคัญ
เลือดกูตั้ง200
เออหวัดดีจ้าพัดหวัดดีจ้าน้องไม้
กำลังจะมืด
อุ้ยโอ้ยเฮียโดนต่อยไปดีกว่า
งัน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 
โอ้ย กูเจอรังค้างคาวแล้วกอนสนใจขุดไหมไอ้เฮีย
ไม่เอาแล้ว กัดกู
มาพร้อมกันเลย
ขุดไว้ข้างบ้านด้วยนะ
ยังไงยังไงยังไง ยังไงมาพร้อมกันเนี่ยไม่ได้นะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะกอนเห็นไหมเพื่อนมึงบอกอยู่
เลยวะ เดี๋ยวไม่ได้พูด
นี่
ไม่รู้
อะไรเลย
อยู่ไหนกันเนี่ย
กูก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
อยู่ไหนกันเนี่ย
นะกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ตรงที่มันมีหุ่นยนต์เนี่ยแต่กูสู้มันไม่ได้กูโดนมันกัดทีนึงเนี่ยกู
กู
เอ้ยสู้หุ่น
ตาย
เนี่ยอยู่
ยนต์ไม่ได้หรอกเออพูดถึงหุ่นยนต์น่าเล่นตัวหุ่นยนต์ว่ะ
สู้ไม่ได้ มึงบ้าเปล่า
ถ้าเจอ ถ้าเจอไอ้นั่นน่าเล่นตัวหุ่นยนต์นะเว้ยตัวหุ่นยนต์ไม่ต้องกินด้วย แต่ว่าเวลาแต่ช่วงหน้าฝนนี่น่ากลัวมาก
ใช่แต่ว่า เปียกฝน ก็แค่ทำร่ม
เออ แต่ว่าถ้าเจอพวกฟันเฟืองอะไรพวกนั้นนะมันดีนะเว้ย เฟซแกชื่อนายกปัดใช่ปะไม่ใช่เฟซเราภาษาอังกฤษใช่ใช่นั่นไม่ใช่เฟซพัดแน่ๆก็หวานพี่เพิ่งบอกยะไปเองอะเฟซพัดอะ
อืม ทำไมกูอยู่คนเดียววะ
กูกำลังไปหามึงเพื่อน
เฮ้ยเจอแม็กเวล
เฮ้ย เจอวิญญาณตีตีตี เอาละหนึ่ง
ไอ้ก่อนน่ะ
ตอนนี้เราอะอยู่ด้วยกันแล้ว เราเป็น
ไอ้ก่อนน่ะ
มองอยู่
เราเป็นพวกอันนี้แล้วเล่นกับวิญญาณแล้ว
พี่ยังไม่เจอ ยังไม่เจอบึงอีกเหรอ
ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยจริงๆ
บึงมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออทำแคมป์ไฟเล็กได้และสองทีโอเค
มึงคิดว่าไอ้กรจะหาเราเจอไหม
ไม่น่าเจอแล้วกูว่าน่าจะตายด้วยเพราะกูไม่รู้ว่านั่นอ่ะ มันจะ เตรียมของทำคบเพลิงไว้อย่างนั้นอะ เนี่ยพูดขนาดนี้เป็นกูนะกูมองกูเช็คแล้วเอาจริงๆเป็นกูกูเช็คแล้ว
ตอนนี้
กูเช็คแล้ว
อ๋อไม่เอานะเกมไม่
เช็คแล้วว่าไม่มี
ไม่เอานะเกมนี้พี่กรณ์ผู้เสกค้างคาวอ่ะ <laughs> ไม่เอานะ ไม่เอานะ
เยอะไอสัตว์เดี๋ยวให้กูเจอเดี๋ยวกูจะขุดให้เวน
เอ้
พี่กิน
ย
ลูกอันนี้เป็นไหมอร่อยนะ
เออ
เบอร์รี่ฉ่ำ จุยซี่
เออ มันมีไอ้นี่เว้ยมันเบอรี่รู้จักมันเบอรี่ป่ะ
พี่สนใจเป็นผู้เสกค้างคาวไหม เจอเจอสองหลุมเลยเหี้ย
จะขุดอยู่แล้วเมื่อกี้ถ้าไม่ทักนะขุดไปแล้วเฮ้ยหนึ่ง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 เดี๋ยวกูทำเองกูทำเอง
ไม่เอากูจะถือคบเพลิงวิ่ง
เฮ้ย
กูจะทิ้งมึงไว้นี่แหละมึงเป็นเพื่อนกับผีอยู่แล้วแม็กเวล
ต่อให้เป็นเพื่อนกับผีกลางคืนก็ตายเพื่อน อ้วนอะดิ
เฮ้ยเจอรูหนอนว่ะสนใจป่ะพี่เผื่อกระโดดไปเจอบึง
น้องกินบั วลอยมะ เออน้องกินบัวลอยอร่อยมากเอ้ยรอเช้าก่อนดิ
พี่ เอารู เอารูหนอนไหม
รอเช้าดิ
โอเคแต่กูไปเองดีกว่าสมองกูเพิ่มง่ายอยู่ หรือว่ามึงวะมึงโดดรูหนอนเสียเลือดปะไอ้เหี้ยกรณ์น่ะโดดรูหนอนไม่เสียสมองมึงอยู่ไหน
รู้ได้ไงว่าก่อนไม่เสีย
อยู่ข้างบน
ตัวมันโดดรูหนอนไม่เสียสมอง
เหรอว่าพาสซีฟมันเหรอ ออกจะสวย
เออมันเป็นพาสซีฟ
ไม
เพราะว่าลูกเสือมันไม่ก่ลัวมัน ลูกเสือมันไม่กลัวปีศาจแล้วมันก็ไม่กลัวอะไรพวกเนี้ยมันชอบอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ ลูกเสือไม่น่าใช่
อืม มันเป็นตัวละครมันเป็นตัวลูกเสือ
เออเออเออแต่ที่ว่าไม่น่าใช่คือไม่น่าเกี่ยวกับความโลกความจริงมันขัดขัดกันนะ
ก่อนมันจะมาไหมอะ
ไม่มาหรอกท่านมามาแล้ว
ไป
เฮ้ยหนึ่ง
เฮ้ยฟาร์มใหญ่ฟาร์มใหญ่
เอาเลยไหม
กูจัดการเองพี่
กด F เพื่อน
จัดการเอง
ตีหลังเลยนะ ตีหลังเลยไหม
อย่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ให้รังมันเวลสามก่อนให้รังมันเวลสามค่อยมาเอา
เอาเก็บไว้
กูโดดรูหนอนนะ
ไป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 ด้วยไป ไปไหนไปไปไหนไปกัน
เฮ้ย สมองรถ
ไปไหนไปกัน เราจะไป ทัวร์นรกด้วยกัน ไหนวะ
ไปแล้ว
อ๋อเจอละ ไป
อ้าวเฮียอยู่แค่ตรงนี้
อ้าว
เฮียมา
อ้าวไหนวะ อยู่แค่ตรงไหนเอาไม่
มายัง
ยัง
เออมันมาโผล่ข้างประตู
โดดกลับมาทางนั้นละ
ไม่ไปกูอยู่ตรงนี้แหละ
เอา
โอ้ยตรงนี้
ทิ้งกู
มีบ่อกบก็แยกกันไงแยกกันแยกกัน
แต่ทางขวาของประตูยังไม่ได้ไปดิ
นี่ไงกูไปแล้วกูกำลังเดินไป
นั้นเดี๋ยว
โอ้บ่อกบมีแต่กบมีแต่กบ
อ้อม อ้อมไปเจอกันไหม เฮ้ยเจอปิรันย่า
กบทั้งนั้นเลย กบทั้งนั้นเลย
กบกบ
ยังไม่
กบก็ทำอาหารได้นะแต่ว่าไอ้นี่ไม่ไหว
ยังไม่เจอเหมืองหินเลยหินก็ไม่เจอ
ผมก็เล่นนะเกมนี้ตีบอสตัวกระโดด วางแล้วสู้ยากมาก ก็ไอ้บอสกบเหรอหรือบอสตัวไหน
ยังไม่เจอเหมืองหินเลยนะพี่
ทะเลทรายอะเหรอ เอ้ยแต่นี้มีทองอยู่
ที่มันมีหินเยอะๆอะ
มีทองอยู่4ก้อนอะ
เฮียกรอยู่ไหนเนี่ยเมื่อไหร่เราจะรวมตัวกัน
ยากยากยาก
เอาไง
ยากพูดเลยว่ายาก
ขออีกวันหนึ่งเดี๋ยวไปหา
มึงรู้เหรอว่ากูอยู่ตรงไหนกัน
ก็บอกสิอยู่ทิศไหนกูก็วิ่งลงไป
เฮ้ย
มันไม่มีทิศเรายังไม่ทำเข็มทิศ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยขึ้นบนก่อนเฮ้ยลงล่างก่อนดีกว่า เย้กูเจอคนตาย
ตอนมีของกินเนี่ยระวังหิวตายนะ
มันมีมิกเบอร์รี่อยู่
อะไรนะอะไรเบอร์รี่นะ
มิกเบอร์รี่
มีมิกเบอร์รี่อยู่ว่า
เป็นไงมิกเบอร์รี่
มีมิกเบอร์รี่กินด้วย
ไม่ใช่มันเบอร์รี่ฉ่ำหรอกไอ้เหี้ย
กูอยู่กู
มีเบอร์รี่ฉ่ำอยู่
มิกเบอร์รี่
เมื่อไหร่เราจะตั้งถิ่นฐานเนี่ย เหนื่อยว่ะเดินขาลากแล้ว
มิกเบอร์รี่
อ่ะเน็ตปิ้งไงเนี่ย เจาะทีสัตว์
กูอยู่ตรงประตูเนี่ยใครจะมาหากูบ้าง
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยจริงๆไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย จ้า ไม่มีอะไรเลยจ้าไม่มีอะไรในกอไผ่เลยจ้า
อ้าวพี่อยู่ไหนแล้วอ่ะกูกลับมารูหนอนเดิมแล้วนี่
โอ้ลงมาข้างล่างแล้วจากรูหนอนก็ลงมาข้างล่าง ลงมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอถนนแล้วก็
โอเค
ออกมาทางซ้ายๆหน่อยๆจะเจอบึงน้ำแล้วก็กูก็เลาะน้ำมาเรื่อยๆเลย
ถ้าเจอถนนก็ต้องเจอถนนก็ต้องเจอบ้านหมูดิ
ทีแรกก็คิดอย่างนั้นพอลงมาข้างล่างมันกลายเป็นดินเหมือนเดิม
ซ้ายหรือขวาเจอถนนแล้วซ้ายหรือขวา
ซ้าย เจอถนนแล้วตามถนนลงมาเรื่อยๆตามลงมาแล้วก็จะเจอถนนมันจะเปลี่ยนเป็นดิน
ซ้าย
พอเปลี่ยนเป็นดินก็มาทางซ้ายเรื่อยๆแต่อย่ามาเลยก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมละ
อืม ถ้าไปทางขวาน่าจะเจอบ้านหมูแล้วเออเจอรูหนอนอีกแล้วกู
อืม เออใช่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 
ไม่เอาละ
มันมีรูนอน
สมองหมดละ เจอบึงสองบึงสามสี่ห้าบึงเยอะแยะเลย
เจอไอ้นี่วะตุ่น ตุ๊ดตุ่นตุ๊ดตุ่นเจอน้องตุ๊ดตุ่น ตุ๊ดตุ่นตะลุนตุ๊ดตุ่น
อ้าวแล้วมึงไม่เจอสัตว์เลี้ยงเหรอ
สัตว์เลี้ยงอะไรวะ
เชสเตอร์ไงทำไมกูเจอเชสเตอร์วะ
หืมทำไมกูไม่เจอล่ะ
มึงอยู่ไหน
ก็ตอนนี้กำลังจะไปวิ่งเป็นวงกลมกำลังจะไปบรรจบถนนเส้นที่กูบอก
เหรอลองไปทางขวาดิมีหมูป่ะ
โอเค ครับครับพี่ดีครับพี่เอ้ยได้ครับพี่ดีครับท่าน
กูว่า กลับไปอยู่แถวประตูดีกว่า
ไม่เจอเลยนี่เดินหานี่ไงจะเอาบึงอ่ะ จะไปทำหนังสือไล่เวทไง จะอัญเชิญ
อ๋อ
จะเป็นผู้คุมวิญญาณแล้วไง
ตอนนี้ต้องเจอไอ้กรก่อนเดี๋ยวมันแตก
ช่างมันสิ ช่างมันก่อนก็เป็นไอ้นี่อยู่แล้ว
กรอยู่ไหน
ผู้ควบคุม
กรอยู่ไหน
ผู้ควบคุม
ที่ขุดทองอยู่
มังกรเอ้ยผู้คุม
ว่าเจอกรเจอทองอยู่ตรงไหน
ข้างบน
ความอยู่ข้างบน
อุบ
ข้างบนสุด
กรอุบอิบอะกูอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหม
กรตั้งถิ่นฐานยังกำลังไปหา
ยังไม่ได้ตั้งมึงเลือกเลยดูวิ่งมา เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหา
เมื่อกี้
พรุ่งนี้กูไปหา
นะพรุ่งนี้
เออเนี่ยจะเช้าอีกวันนึง
หนึ่งเดินตามไอ้นี่ไปปะถนนปะ
เดี๋ยว
กูเดินตามถนนเป็นวงกลมแล้วก็ขึ้นไปฟึบเงี้ยขึ้นไปแล้ว
อ่า นี่เจอบ่อกบอะ แต่ว่า
กูเจอรอยตีนช้างเอาช้างเลยไหม
ช้างเลยเหรออ้าวท่านอันนี้ตันแล้ว
เดี๋ยวกูต้องไปหาอาหารอาหารจะหมดอีกแล้ว
ไป
อ้าวจุยซี่เบอร์รี่มึงอ่ะไปไหนหมด
ยูซีเบอร์รี่
บอก ว่าจะหมดจะหมดจะ กินไปแล้วกูเหลืออยู่สองอันตอนนี้
กูไปอยู่ตรงนี้ดีกว่ากูว่านะไปอยู่ตรง
ไหน
ข้างบน อ้าวเหี้ยมืดแล้วชิบหายแล้วกู
อาวีไหมเดี๋ยวเล่นจ้าเล่นเล่นเดี๋ยวเล่นตอนนู่นแหละ3
ตายแล้วมึง
ทุ่ม นี่พี่มาทำคลิปลง YouTube ไง แล้วกูพูดอย่างนี้เนี่ยนะเอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไร หนึ่งอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย
เออกูกำลังวิ่งวิ่งขึ้นไปตรงประตู
อ๋อขึ้นประตูใช่ไหมโอเคโอเค
หนึ่งลองตรงประตูว่าแหละเดี๋ยวกูไป
กูกำลังโดนไอ้นี่
จัดไปแล้วกู
กูกำลังโดนไอ้นี่ล่าอยู่อะแจกันดอกไม้
อะไรวะ
เรื่องของมึงสิ
อะไรล่านะ
เดินแจกันดอกไม้ควบอยู่
โอ้ยเจอกันมันไม่กัดมันควบเฉย
อืม
ๆมันแกล้งมึงเฉย
มันทำให้กูหลอนเล่นๆอย่างนั้นนะ หนึ่งอยู่ตรงประตูใช่ไหม
ๆใช่ ใช่
ข้างล่างไม่มีอะไรเลย
บึงไม่มีบึงมันไม่มีอยู่จริง
เออแล้วกูจะอัญเชิญวิญญาณยังไงวะเนี่ย
มึงจะอัญเชิญมาทำอะไร
ถามแปลก
กูสร้างบ้านแล้วนะ
ๆอ่ะโอเคเดี๋ยวไป ตรงไหนนะประตูเลยใช่ไหม
เอออยู่ข้างบนหัวประตูอ่ะ กูกำลังเผาไฟอยู่มึงอย่ามานะตายนะ
โอเค โอ้ไอพวกเขาเผาไม้ทำลายป่า ไอพวกเผาไม้ทำลายป่า
ก็จะ
ชั่ว
เคลียร์พื้นที่ไงเคลียร์พื้นที่ไงการสร้าง
เอ้ ยมึงเผาไม้ทำลายป่านี่เองโควิดเกิดเพราะมึงนี่แหละ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะ
ก่อมลพิษอ่ะ
ตอนมึงเอาไอ้นี่มายางเอาหินมายางมึงมาทำแคมป์ไฟถาวรให้หน่อย
จะเอาตรงนี้เลยใช่ไหม
เรากำลังไป กูหานี่อยู่
ตรงนี้แหละ ขี้เกียจหาละเดี๋ยวค่อยเดินหาเอา
กูหาอาหาร
นั้นเดี๋ยว มาทางนี้ก่อนแล้วกัน พี่พีตั้งคลิปนักเวท นักเวทก่อนผู้เสกครั้งผู้เรียกค้างคาวโอเคได้ ได้ได้ได้ ก่อนผู้เสกค้างคาวนะ
ไอ้เหี้ย
เท่ว่ะอยากได้ว่ะ
ไอ้กูไม่เจออาหารแล้ววะกูหิวแล้วเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะมึงก็มาดิ
นี่วันแรก
อยู่ตรงไหนกันนะ
วันแรกๆนี่ไม่ได้อยู่ตรงประตูเกิดอะก่อน
ประตู
ประตู
วันแรก
เกิดอยู่ไหนวะ
เกิดเลย
ๆเราไม่ได้อะไรเลยกด M สิเพื่อน เราไม่ได้อะไรกันเลยเนี่ย
ตรงวงวงเหรอ
ไม่เอา เราไม่ใช่เราไม่ได้อะไรเราไม่เอาอะไรกันเลย
สัตว์
ประตูเกิดที่ตรงวงวงเหรอวะ
สามตัว
ตรง
ใช่ปะ
ขดหอยอะ ตรงนารูโตะอะ
เออ เออเออเออโอเค
เฮ้ยกูว่ามา สร้างตรงนี้ดีกว่าไหมหนึ่ง
ก็รอก่อนมาไง
เฮ้ยแต่ว่า
ไหนมึงอะ
หมาป่ามันหมาป่าว่ายน้ำได้นี่หว่าใช่ไหม
ว่ายได้หมดหมาป่ามันเก่ง พี่กูต้องการหุ่นยนต์เมื่อไหร่มึงเอาหุ่นยนต์มาตั้งให้กูวะ
กำลังหาที่ทำไอ้นี่ดีๆอยู่
กูรอก่อนอยู่
แล้วอยู่ในป่าไหม
ป่าก็ได้ เวลาไฟไหม้ได้ชิบหายดิชอบ
นี่กูเจอไอ้นี่ว่ะ เฮ้ย ดอกไม้ที่ว่ามันเป็นของไอ้นี่อ่ะ
ก่อนเบอร์รี่มันจะเน่าแล้วนะ
ฮะกูกินหมดแล้วเลือดกูจะหมดแล้วด้วย กูวิ่งไปอยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหนึ่งมาตรงที่กูดีกว่ามีรังแมงมุมด้วย
ตรงไหนวะ
เออออกมาทางขวา ออกมาทางขวาจากไอ้นั่น
รัง ที่เราเจอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาขวาเรื่อยๆแล้วก็
กันรังแรกเหรอกูรอไอ้กอนอยู่ไอ้กอนมันจะตาย
ปล่อยมันไปสิ
ทำไมกูวิ่งไม่ผ่าน
ไหนวะมึง
ของกินบ้างเลยวะไอสัตว์
เอ่อน้องไม้
ก็มึงเก็บตอนขาไปหมดแล้วไง
แล้วหนูเอาเมดสามตัวนะพี่อ่านเอ้ยมีบ้านหมูด้วย
เออไปก่อนมาเร็ว
เออ
ๆสมองกูจะหมดแล้ว
มาทางขวามีทั้งรังแมงมุมทั้งบ้านหมูเลย
กูกินไอ้นี่อยู่กินแครอทอยู่
แจ๋ว
เจอแครอทอันนึง
มึงไม่เอาไปย่างไฟก่อนแล้ว
เคลียร์ได้แล้วได้ที่แล้ว
ทำ
ได้ที่ดีเลยอ่ะดีเยี่ยมรังแมงมุมสามหลังบ้านหมูสอง
มึง ไอ้ก่อนอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งเลยไอ้สัตว์
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างเราวิ่งขึ้นไปอยู่วิ่งเลยเฉยเลย
โอ้
อาพีบอกทางมากู
บ้านหมูสามหลัง อยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ย
อยู่ตรงประตูลอยก่อนอยู่
มาทางขวา ทางขวาเลียบน้ำมาเรื่อย
เรียบน้ำมาเรื่อยๆ
ๆใช่ใช่
แล้วลงข้างล่างไหม
ไม่ขึ้นบนอย่างเดียว เลียบน้ำมาเรื่อยๆขึ้นบนมาเรื่อยๆน้ำ
เรียบบึง เหรอ ไอ้เฮียพี่กรมันอยู่ไหนวะ
ช่างมันสิ
กูถึงแล้วเพื่อนกูถึงแล้วเพื่อน
มา
ถึงแล้ว
เย็นแล้วเนาะ
นี่มานี่มานี่
เพื่อน
มานี่
อยู่ตรงนี้ดีกว่าโล่งดี
เอาแครอทเอาไปกิน
ไหนอะ
เอ้ย
เอาอยู่ในหมามึงอ่ะมันหยิบโดนหมาอยู่ในหมามึง
โอ้ สบายแล้วมีวัวตรงนี้ด้วย โอ้ยฝูงงัว
โอ้ยวัวนี่แหละตัว
โอ้ยฝูงงัวมึงอย่า
หนึ่งใจนั่นหนึ่งใจนั่นทางไหนอะ
ก้อน
โอ้ที่ดีที่ดีที่ดี
ไอ้หนึ่ง
อะไรมึงไปไหนมึงมานี่
มึงจะวางกองไฟตรงไหนได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกูวางเอง ยุ่ง
นู่นไอ้เหี้ยพีมันอยู่นู่น
วุ่นวายจริงๆเลย
อ๋อเหรอ
เดินตามถนนไปเลยไหมพี่
ตามถนนมาเลยไหมใช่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 ตามถนนมาขึ้นมาข้างบนนะ แล้วก็เดินดีๆนะมีต้นไม้
เออ
มีไอ้นี่นะผู้คุ้มครองป่าอยู่นะ ไอ้ต้นไม้
ของมึงไปทำให้มันเกิด
บอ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 ได้ทำเลย
ขึ้นไปเรื่อยๆผ่านป่าสนปะ
ป่าสนแย่แย่แย่ เนี่ยเราวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆตามถนนนะ
ผ่านป่าสน โอ้เจอรังแมงมุมแล้วแล้วก็เจอแม็กเวล
แย่แย่ นี่ตามประมาณนี้
เก็บขี้เก็บขี้ก่อน
โอ้ยขี้เยอะแยะ มันจะมืดแล้วเพื่อนนี่ไงจะไฟเปล่าเนี่ย
เฮ้ยกูเมื่อกี้กูเห็น พี่กูเห็นไอ้ตัวลูกเสือกินขี้
นี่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 
ไม่ได้ ไม่ได้กิน
ตั้งเดใครมีหินก็ตั้งแคมป์ไฟถาวรดิกูไม่มีหิน
มีหินขาวให้กูไหมมีหินขาวให้กูอีกสัก4 ก้อน
ตอนตั้งแคมป์ไฟถาวรดิ
ตั้งเอง กูตั้งเองก็ได้ไอ้เหี้ย
ตั้งสี่ตั้งสี่ตั้งสี่
ตั้ง อาจจะตั้งก็ตั้ง
พี่ตั้งหุ่นยนต์ให้หน่อยให้มีทอง
อยู่ไหนนะ
อะไรวะ พี่จะทำอะไร
จะทำกล่องหาไม่เจอ
อ่ะเอาไม้แปรรูปไปอันนึงพี่
แมงมุมมานะ
ทำกล่องไม่ใช่เหรอ
ของเต็ม
ก็ทำกระเป๋าดิเพื่อน
ใจเย็นสิ ทีละอย่างสิ
เอามีคนห้าวมีคนห้าว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันแล้วโบ๊ะบะกันแล้วนะจุดนี้นะครับโบ๊ะบะกันแล้วนะครับนะจุดนี้ มากล่องนี่มันอยู่ไหนวะ กล่องมันใช้กี่อันนะ 3
กล่องมันอยู่ตรงรูปค้อนใช่ไหมเป็นรูปสามอัน
โอเค ไม้ไม่พอ เอ้ยมืดแล้วก่อน ใครมีเชื้อเพลิงอ่ะ
เอาดรอปมา drop มาเดี๋ยวกูทำให้ drop ไม้มา โอ้ยอย่าเอาไม้ไปใส่ไฟเอา drop ให้ drop
กูดรอปผิดอัน กูไม้ใส่ไฟไปหนึ่งชุด
อย่าบอกมึงเอา กูว่าอยู่ไฟแรงไฟแรงมาก
เกมไรอ้าว เอ้า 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 เกมเด้ง
พี่
What
พี่ไปไหนอะ
เกมเด้ง
ก่อนพี่ไม่อยากเล่นกับเราแล้ว
เกมเด้ง
ตั้งหัวมัน